สี สี มื้อนี้แม่นมื้อดี มื้อเศรษฐีอมุตตโชค โตกใบนี้แม่นโตกไม้จันทน์ ขันอันนี้แม่นขันวิเศษ ผู้เหนือเกศปอนลงมา มื้อนี้สองสามีภรรยาจะได้เกิด อันนี้แม่นฝ้ายผูกแขนอันประเสริฐจากเมืองพรหม มาเสยชมสองน้อยอ่อน ผู้เป็นผัวผู้มาก่อน อย่าได้แข็งคำเว้า เห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้ยำเกรง ผู้เป็นเมียกะอย่าเสียงเสียงปาก อย่าไปทากคำจา ว่ามายื้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าให้มา ถอนให้มาอยู่นำกัน อย่าไปปนคนทัน ขึ้นเหนือหรือลงใต้ นะขวัญไปอยู่ในไงเหลี่ยมผาให้มาก่อน ว่ามายื้อขวัญเอ้ย นะขวัญแข้งให้เจ้ายังลีลา ขวัญขาให้เจ้ามาลีลา มานอนนำอ้ายผู้เป็นผัว ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย นะมา